สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ TalkTASY เล่าซีรีส์ ความเดิมตอนที่แล้ว ระหว่างที่ชุนและมินามิกำลังทำงานอยู่ในออฟฟิศ จู่ๆ ไฟภายในอาคารก็ดับลงอย่างกระทันหัน ชุนซึ่งเป็นคนกลัวความมืดเกิดอาการตกใจและควบคุมตัวเองไม่ได้ มินามิในฐานะเลขาส่วนตัว พยายามรับมือกับสถานการณ์ โดยเรียบหาคู่มืออาคารเพื่อหาทางแก้ไข แต่ยิ่งหาก็ยิ่งวุ่นวาย แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็หามันเจอ เธอเดินนำไปตามทางเดินอย่างลำบาก จนชุนตัดสินใจเดินนำหน้า พร้อมกับยื่นมือมาจับมือเธอไว้ มินามิสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากมือของเขา แล้วรู้สึกประทับใจในความกล้าของชุน ที่พยายามเข้มแข็ง แม้จะกลัวความมืดอยู่ก็ตาม ไม่นานไฟก็กลับมาเปิดอีกครั้ง มินามิรีบปล่อยมือเขาทันที บรรยากาศระหว่างทั้งคู่เต็มไปด้วยความเขินอาย โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลย เช้าวันถัดมาที่ออฟฟิศ มินามิเข้ามาแจ้งตารางงานให้ชุนตามปกติ ระหว่างนั้น เธอถามถึงเรื่องการแช่น้ำอุ่นเมื่อคืน ซึ่งชุนตอบว่ารู้สึกดีและสบายมาก ทันใดนั้นรองประธานที่เดินเข้ามาในห้องก็ได้ยินเข้าพอดี เขาถึงกับตกใจ เพราะทั้งคู่ไม่ควรไปในที่สาธารณะด้วยกันแบบนั้น มินามิรีบแก้ตัวและบอกปัดอย่างรวดเร็ว ก่อนจะรีบออกจากห้องไป เมื่อเดินพ้นออกมา เธอก็ยังแอบมองเขาอยู่ด้วยความรู้สึกประทับใจ ชุนเองก็รู้สึกหวั่นไหวไม่ต่างกัน เขานึกถึงภาพเมื่อคืนและความใกล้ชิดระหว่างเขากับเธอที่ยังติดอยู่ในใจ จนอดยิ้มออกมาไม่ได้ ก่อนจะส่งข้อความเรื่องคุณปู่ที่ป่วยไปหาชายปริศนาคนหนึ่ง เช้าวันนั้น มินามิตื่นขึ้นมาในห้องที่เต็มไปด้วยของสะสมเกี่ยวกับชุน ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ หนังสือ หรือของใช้เล็กๆ น้อยๆ ที่เกี่ยวข้องกับเขา เธอเผลอคิดในใจว่าตัวเองอาจกำลังทำตัวเกินกว่าแฟนคลับ ทั้งที่ความจริงแล้ว เธอเป็นเลขาส่วนตัวของเขา และควรทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด แต่สุดท้ายเธอก็อดใจไม่ได้เมื่อได้รับข้อความจากฮิคาริ เพื่อนสนิทที่บอกว่ามีเพื่อนป่วยกระทันหัน และอยากให้เธอช่วยไปงานแทน ทั้งคู่จึงนัดกันที่โรงภาพยนตร์ ฮิคาริบอกว่าวันนี้เป็นวันฉายรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์เรื่องใหม่ของชุน และยังเป็นงานแฟนมิทติ้งครั้งสุดท้ายของเขาอีกด้วย มินามิได้รับบัตรที่นั่งพิเศษอยู่แถวหน้า ซึ่งทำให้เธอทั้งตื่นเต้นและกังวล เพราะกลัวว่าชุนจะจำเธอได้ แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็ไม่อยากพลาดโอกาสที่จะได้เห็นเขาในฐานะนักแสดงบนเวทีครั้งนี้ ก่อนเริ่มงาน ฮารุทักชุนว่าเขาดูอ่อนแรงและไม่มีพลังใจเหมือนเคย แต่เขาเพียงยิ้มบางๆ โดยไม่ตอบอะไร ความเงียบของเขาเหมือนซ่อนบางสิ่งที่ไม่อาจพูดออกมาได้ เมื่อภาพยนตร์จบลง ทั้งฮิคาริและมินามิพูดคุยกันถึงความประทับใจในผลงาน ก่อนจะชวนกันไปฉลองต่อที่ร้านคาราโอเกะ บรรยากาศระหว่างทั้งคู่เป็นกันเอง จนฮิคาริเริ่มพูดตรงๆว่า เธอสังเกตมานานแล้วว่ามินามิมีบางอย่างผิดปกติ ตั้งแต่วันงานแฟนมิทติ้งที่เธอใส่หมวกปิดบังตัวเองตลอดเวลา และในช่วงประกาศผลรางวัล ที่มินามิเป็นผู้ถูกรางวัล ได้รับโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นของชุน แต่กลับปฏิเสธไม่ขึ้นไปรับ ในห้องแต่งตัวฮารุถามชุนอีกครั้งด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า เขาตัดสินใจเลิกเป็นนักแสดงจริงหรือเปล่า เพราะทุกคนต่างรู้สึกเสียดายในความสามารถของเขา เธอพยายามเกลี้ยกล่อมว่าบางทีเขาอาจจะเปลี่ยนใจได้ แต่ชุนตอบอย่างมั่นคงว่าเขาตัดสินใจแล้วและจะไม่กลับไปฮารุมองเขาด้วยแววตาที่ซับซ้อน เหมือนมีบางอย่างที่อยากพูด แต่ยังไม่กล้า ก่อนจะเปลี่ยนเรื่องและชวนเขาไปทานข้าวในตอนเย็น ในอีกด้านหนึ่ง มินามิตัดสินใจเปิดเผยความจริงกับฮิคาริว่า ชุนไม่ใช่แค่นักแสดงที่เธอชื่นชม แต่เป็นประธานบริษัทที่เธอทำงานอยู่ ส่วนตัวเธอเองก็เป็นเลขาของเขา ฮิคาริถึงกับตกใจ แต่รีบรับปากว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ พร้อมเตือนมินามิว่า ถ้าแฟนคลับคนอื่นรู้ว่าผู้ช่วยใกล้ชิดของชุน คือแฟนคลับตัวยงของเขา เรื่องนี้อาจทำให้เธอตกอยู่ในอันตรายได้ ระหว่างทางกลับบ้าน มินามิครุ่นคิดถึงสถานการณ์ของตัวเอง เธอเป็นทั้งแฟนคลับของชุน และเลขาส่วนตัวของเขา ซึ่งเป็นสองบทบาทที่อยู่ร่วมกันได้ยาก เธอรู้ว่าจำเป็นต้องเลือกเพียงทางเดียว คำพูดของอดีตประธานบริษัทที่เคยฝากให้เธอดูแลประธานคนใหม่ผุดขึ้นมาในความคิดทำให้มินามิตัดสินใจแน่วแน่ ว่าจะทำหน้าที่เลขาอย่างเต็มความสามารถ และจะไม่ให้ความรู้สึกส่วนตัวมาขัดขวางการทำงาน เมื่อกลับถึงบ้าน มินามิตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ว่าจะทุ่มเททำหน้าที่เลขาให้ดีที่สุด เธอตั้งใจว่าจะคอยช่วยเหลือและสนับสนุนชุนในทุกเรื่อง จากนี้ไปเธอจะต้องวางความเป็นแฟนคลับไว้ก่อน เพื่อแยกความรู้สึกออกจากงานอย่างชัดเจน เธอเก็บของสะสมทั้งหมดที่เกี่ยวกับชุนลงกล่อง เหลือไว้เพียงไม่กี่ชิ้นที่ซ่อนไว้อย่างมิดชิดในตู้เสื้อผ้า ขณะเดียวกัน ชุนกำลังคุยโทรศัพท์กับคาซึกิเพื่อนสนิท คาซึกิแซวเขาว่า ถ้ามีคนที่ชอบอยู่แล้วก็ควรไปสารภาพความรู้สึกและลองคบกันดู ชุนหัวเราะเบาๆก่อนตอบว่ายังไม่ถึงขั้นนั้น เขาเพียงแค่รู้สึกสนใจเท่านั้น คาซึกิได้ยินดังนั้นก็พูดติดตลกว่า ทุกอย่างมันเริ่มมาจากความสนใจทั้งนั้น พร้อมแนะนำให้ลองชวนเธอออกไปเดทดู ก่อนจะเรียบวางสายไป ชุนมีตารางถ่ายทำ photobook ครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นผลงานปิดฉากอาชีพนักแสดงของเขา เดิมทีผู้จัดการส่วนตัวยูซุอิเป็นคนดูแล แต่ติดงานอื่นจึงขอให้มินามิไปแทน ชุนรู้สึกเกรงใจที่ต้องให้เธอมาช่วยในงานส่วนตัวแบบนี้ ส่วนมินามิภายนอกยังคงรักษาท่าทีเรียบเฉย แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความดีใจที่ได้อยู่ข้างเขาในช่วงเวลาสำคัญ เมื่อการถ่ายทำเริ่มขึ้น ทีมงานต่างรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานใน photobook เล่มสุดท้ายของชุน บรรยากาศเต็มไปด้วยความตั้งใจและความรู้สึกผูกพัน ระหว่างช่วงพัก มินามิได้ยินบทสนทนาระหว่างชุนกับคาซึกิเพื่อนสนิทของเขา คาซึกิแซวขึ้นมาว่า แล้วเรื่องผู้หญิงคนเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง คำพูดนั้นทำให้มินามิชะงักไปทันที เธอเดาได้ว่าผู้หญิงที่คาซึกิหมายถึงน่าจะเป็นฮารุ ชุนตอบอย่างไม่ใส่ใจนักว่า ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีเวลาจะคิดเรื่องนั้นด้วยซ้ำ ถ้าเป็นข่าวขึ้นมา มันจะยิ่งยุ่งไปกันใหญ่ คำตอบสั้นๆของเขาทำให้มินามิรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก หลังจากเสร็จสิ้นการถ่าย photobook ชุนและมินามิกลับมาถึงบ้านของเขา ชุนตั้งใจจะให้มินามิกลับก่อน แต่เมื่อเห็นของจำนวนมากที่ต้องขนขึ้นบ้าน เธอจึงอาสาอยู่ช่วย ระหว่างเตรียมตัวจะกลับ มินามิสังเกตเห็นหมอนใบหนึ่งที่วางอยู่ในกล่องซึ่งเป็นของขวัญจากแฟนคลับในงานวันเกิดของชุน เธอไม่คาดคิดว่าของที่ร่วมทำในครั้งนั้นจะถูกส่งมาถึงมือของเขาจริงๆ ความรู้สึกตื่นเต้นและซาบซึ้งเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว และนั่นทำให้เธอเผลอก้าวเข้ามาในบ้านของเขาโดยไม่ตั้งใจ สำหรับมินามิ บ้านหลังนี้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับแฟนคลับอย่างเธอ และเธอก็ไม่เคยคิดว่าจะเข้ามาที่นี่ได้ มินามิพยายามควบคุมอาการตื่นเต้น และเก็บความรู้สึกไว้ภายใน เมื่อชุนให้เธอวางของไว้ใกล้ๆ มินามิกลับจัดเรียงสิ่งของเหล่านั้นอย่างเป็นระเบียบและสวยงามตามความเคยชิน ก่อนจะรู้ตัวว่าทำเกินหน้าที่และรีบจะเก็บให้กลับไปอยู่ในสภาพเดิม ชุนไม่ได้ว่าอะไร ซึ่งทำให้มินามิรู้สึกโล่งใจอย่างมาก ความเงียบระหว่างทั้งคู่เต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่นที่ไม่ต้องการคำพูดใด ๆ เพิ่มเติม ก่อนที่มินามิจะกลับ ชุนแสดงความเป็นห่วง และเสนอว่าจะไปส่งเธอ เนื่องจากตอนนั้นมันก็ดึกมากแล้ว และเขาเกรงว่าเธอจะไม่ปลอดภัย แม้มินามิจะรู้สึกดีใจกับความใส่ใจนั้น แต่เธอก็ปฏิเสธอย่างสุภาพ โดยให้เหตุผลว่านี่เป็นเรื่องของงาน และเธอกลับเองได้ ความเงียบหลังคำตอบของเธอถูกทำลายลงด้วยเสียงท้องร้องเบาๆของมินามิทำให้บรรยากาศเปลี่ยนเป็นความเขินอายแทน ชุนสังเกตได้และตัดสินใจชวนเธอกินข้าวเย็นด้วยกัน โดยบอกว่าเขาเองก็หิวมาก ระหว่างที่ชุนกำลังลงมือทำอาหาร มินามินั่งมองอยู่เงียบๆ ภาพตรงหน้าเตือนให้เธอนึกถึงรายการโทรทัศน์ช่วงดึกที่ชุนเคยเป็นพิธีกร รายการที่เขาทำอาหารในบรรยากาศสบายๆ ตอนนี้ทุกอย่างดูคล้ายกันอย่างน่าประหลาด จนเธอรู้สึกว่ากำลังอยู่ในฉากนั้นจริงๆ ชุนเริ่มเปิดใจเล่าถึงอดีตตอนที่ยังอยู่กับคุณปู่ เขาบอกว่าเมนูที่กำลังทำอยู่นี้เป็นเมนูโปรดของปู่ และเป็นสิ่งที่ปู่เคยทำให้เขาทานอยู่บ่อยครั้ง ความทรงจำเหล่านั้นทำให้เขาย้อนคิดถึงช่วงเวลาในอดีต และเริ่มเข้าใจสิ่งที่ไม่เคยเข้าใจมากขึ้น เมื่อได้มารับตำแหน่งประธานด้วยตัวเอง เขาจึงตระหนักว่าปู่ต้องแบกรับภาระไว้มากเพียงใด ทั้งความเหนื่อย ความกดดัน และความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ เขายอมรับว่าประธานอาซากิให้ความไว้วางใจกับปู่ของเขามาก และนั่นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เขาอยากประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน แต่ในแบบของตัวเอง โดยตั้งใจจะสร้างแบรนด์ส่วนตัวขึ้นมา เพื่อกระตุ้นและสร้างแรงผลักดันให้กับคนในบริษัท มินามิตั้งใจฟังทุกคำก่อนจะเอ่ยแสดงความคิดเห็นว่า ตอนนี้บริษัทมีหลายฝ่ายที่เสนอแผนพัฒนาแบรนด์ไว้หลายแนวทาง และเธอเองก็มีไอเดียหนึ่งที่อยากนำเสนอให้เขาด้วย ชุนรับฟังอย่างสนใจ และขอให้เธอนำแผนนั้นมาให้ดูในวันรุ่งขึ้น มินามิตอบรับอย่างมั่นใจ พร้อมตั้งใจว่าจะทำให้ดีที่สุดในฐานะเลขาของเขา หลังจากพูดคุยกันเสร็จ ทั้งคู่เริ่มทานอาหารร่วมกันอย่างเงียบๆ บรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเอง ชุนยิ้มเล็กน้อยเมื่อมินามิชมว่าอาหารอร่อย ก่อนจะตอบอย่างเรียบง่ายว่า เขาเองก็เป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้ว คำตอบธรรมดานั้นกลับทำให้มินามิรู้สึกประทับใจอย่างบอกไม่ถูก ระหว่างที่ทั้งคู่ยังนั่งอยู่ตรงโต๊ะ มินามิสังเกตเห็นมายองเนสติดอยู่ที่ปลายจมูกของชุน ภาพนั้นทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างควบคุมไม่อยู่ เขาดูน่ารักจนเธอแทบละลาย เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเตือนเบาๆว่ามีคราบติดอยู่ตรงนั้น ชุนเงยหน้าขึ้นอย่างงุนงงทำให้เธอตัดสินใจโน้มตัวเข้าไปเช็ดรอยเปื้อนให้ด้วยมือของตัวเอง แม้พยายามเก็บอาการ แต่สายตาที่สบกันชั่วขณะ กลับทำให้ทั้งคู่รู้สึกเขินอายอย่างเห็นได้ชัด ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาทำลายบรรยากาศทั้งหมด ยูซุอิผู้จัดการส่วนตัวของชุน โทรเข้ามาด้วยน้ำเสียงร้อนรน แจ้งว่ามีภาพของชุนและมินามิ ขณะเดินเข้าห้องพักด้วยกัน หลุดออกไปในโซเชียล ข่าวนี้ทำให้ทั้งคู่ชะงักงัน ชุนและมินามิมองหน้ากันด้วยความตกใจ ยูซุอิรีบสั่งการทางโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ทั้งชุนและมินามิห้ามออกไปไหนในคืนนี้โดยเด็ดขาด เขาจะเป็นคนจัดการเรื่องทั้งหมดด้วยตัวเองในตอนเช้า พร้อมวางแผนรับมือกับกระแสข่าวที่เริ่มลุกลามในโลกออนไลน์ ชุนสงสัยว่าทำไมต้องรอถึงเช้า แต่ยูซุอิตอบกลับด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดว่า ตอนนี้เขาอยู่ที่คารุอิซาวะ ซึ่งอยู่ห่างจากโตเกียวมาก และไม่สามารถกลับมาได้ทันในตอนนี้ ด้านชุน แม้จะพยายามสงบนิ่ง แต่ในใจเริ่มรู้สึกถึงความเปราะบางของวงการบันเทิง เขาเพิ่งตระหนักว่าคนภายนอกอย่างมินามิอาจต้องเผชิญแรงกดดันที่เธอไม่ควรต้องเจอ มินามิรู้สึกสับสนกับความรู้สึกของตัวเอง เธอทั้งรู้สึกผิดและกังวลต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ลึกๆก็มีความดีใจที่ได้ใช้เวลาร่วมกับเขา แม้สถานการณ์จะไม่เอื้ออำนวยนักก็ตาม เมื่อทั้งคู่ต้องเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามได้ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะ